สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เป็น อี พี สอง ที่คลิปพิเศษนะครับ มาเยี่ยมบ้านญาติที่ฉะเชิงเทราคลองหลวงแพ่งตำบลคลองหลวงแพ่งนะครับ ก็เลยมีเบ็ดมาด้วย ธรรมดาของนักตกปลานะครับ ก็เจอหมายเจอลำคลอง ต้องตีเหยื่อนะครับ วันนี้ทริปคลิปพิเศษ special นะครับ เยี่ยมบ้านญาตินะครับ คลองหลวงแพ่งนะครับ เป็นหมายเฉพาะเลยบ้าน บ้านติดชายคลองบรรยากาศดีมากเลยครับนี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ นะครับโอ้บรรยากาศดีมากเลยครับคลองหลวงแพ่ง วันนี้มีฝนแดดเปรี้ยงเลย เราจะลองตี อาจจะลอง เอาเหยื่อให้คุณปลารับทานดูว่า จะมีมีปลาอะไรบ้างนะครับ เป็นถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มา ที่มาวันนี้พอดีมี วันหยุดพิเศษก็เลยได้มาเยี่ยมญาติเนาะก็ มันติดชายคลองก็เลยถือโอกาส ลอง ลองลองหย่อนคุณเหยื่อให้คุณปลาดูนะครับ ว่าจะมีรับทานไหมรอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวขอโอกาสเตรียมเบ็ด วันนี้มีทดลองลงไปสี่คัน spinning สอง นะ bait bait สอง ลองดูครับ อ่าเป็นตะกร้อตายสามตะกร้อวิ่งหนึ่งนะครับ ลองดูว่าจะเป็นอย่างไร ติดตามชมนะครับ
ได้ไหมลุง
พี่ยาดูถ่ายคลิปให้หน่อยสิ
ได้ไหม
เอามานี่นะครับไม่รู้ปลาอะไรนะครับนี่มาแต้มแรกนะครับโอ้นี่ปลาดุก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  โอ้ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก โอ้ อ่าอันนี้ปลาดุกครับปลาดุก ไซส์ใหญ่เลยครับไซส์สวยเลยนะครับนี่อ่าดูดู เนาะอ่าคลองหลวงแพ่งครับมาเยี่ยมบ้านญาติครับ ก็เลยลองลง <laughs> ลองลงดูลงเหยื่ออันนี้เป็นเป็นตะกร้อตายนะครับ นะครับ เนาะแต้มแรกครับลองดูครับอ่า จะเป็นเชี่ยวพิเศษคลิปพิเศษนะครับ มาเที่ยวอ่ามาเที่ยวด้วยแล้วก็ลองตกปลาบ้านญาติ
ต้องค่ะ
ครับ อ่าปลาดุกปลาดุก
ถ่ายวิดีโออยู่
อ่า อ่าแต้มแรกครับมันหมานครับปลาหมานกระชังต้องเอาเก็บไว้ก่อน
ได้แล้ว ส่งให้พี่ดู โอ้ยเตรียมมาพร้อมเลย
อ่า
อุปกรณ์พร้อมมาก
อ่าคือ
เดี๋ยวทำ เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองลอง
เดี๋ยวคิดเมนูต่อได้เลย
ลองทำคลิปลง YouTube จับยังไงล่ะทีนี้จับยังไงอ่ะ
นี่มาแล้วเมนูมาแล้วลุง
เอ่อเดี๋ยวนะครับโอ้ โอ้
โรเซ่อะไรลูก
นะครับ
เออ
จับยังไงนะนี่ ลืมลืมเอา เอ้ย เดี๋ยว
ระวังแง่งมันเด้อ
ระวังเงี้ย ไม่เคย
ถุงมือมีเปล่า ผ้ามีนะลงเอาผ้าลองถุงมือก็มีไม่เอาถุงมือ
มีอยู่เอามาอยู่เอามาอยู่ ไม่ได้ลืมลืมรีบไปนิดหนึ่งครับขออภัย ครับเดี๋ยวอ่า
โดนมือเปล่า
ไม่โดนไม่โดน อ่ะ อ่ะ ประมาณกระชังเนาะตอนแรกครับอ่ะลองดู ลองดู
ส่งไป ส่งไปให้เมย์ดูเดี๋ยว
เออเอา
ส่งให้เมย์กับอ้อดู
ออกมา
ไปนะไม่ไปนะ
ไอ้พี่อะ
มาเหรอ
เออ
ใคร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 
ไปดีไปดี โอ้เบ็ดตัวเล็กด้วยอยู่ไหมเนาะ อ่า ตัวเล็กนะครับโอ้ย พี่ยาหาอะไรมาช้อนให้หน่อยเร็ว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  เร็วเร็ว
ถ่ายคลิปอยู่
ปลาดุกปลาดุกเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนะ
เอาเร็ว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 โอ้โห ปลาดุกเจอปลาดุกตัวใหญ่ครับ เอาเอา
เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยว
เอามามาตักให้
มันไม่เอาโทรศัพท์ลงนะ
มามาตักให้หน่อยมาตักให้หน่อย เอาเลย
สวายปะ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ได้สวายใช่ได้สวายปะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถือถือคันเบ็ดมาถือเร็ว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 
นี่ไงแม่ครัวเราทำกับข้าวอยู่
เร็ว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 เดี๋ยวถือถือถือคันเบ็ดไว้เดี๋ยว ยกยกไว้ยกไว้ยกไว้
ปลาดุกปลาดุกหรือสวาย
ยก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  โอเค
ปลาดุกหรือสวาย
ปลาดุกปลาดุก
เออปลาดุกอีกแล้วอ่ะ
ดุกตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
อุ้ยตัวใหญ่มากเลย
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยเหรอคะโอ้ย
อ่า
ตัวใหญ่มาก
ตายแล้ว
แม่ครัวเตรียมเมนู
ตัวเบ้อเร่อเลยเท่ากับปลาเหมือนปลาอย่างคนนึกว่าปลาสวาย
ผัดชา
<laughs> นี่ผัดชา
มี มีข้าวนะคะผัดข้าวผัดไว้กินก่อน
ได้ได้ครับ
ค่ะ
ง่าย
ได้ได้ไม่เป็นไร
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวเอาเอาคันวางลงครับวางคันวางลงได้เลย
เขาไม่ได้เลี้ยงใช่ไหม
ๆไม่ได้เลี้ยงค่ะอันนี้คือธรรมชาติเลย
คลองฮะคลอง
ตัวใหญ่อ่ะ
คลองขุด
คลองขุดคลองขุด อ่า เฮ้ย
โอ้ระวังทำไมไม่ใส่ถุงมือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวใหญ่อ่ะ
โอ้ยตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่จนคิดว่าเลี้ยง
ตัวใหญ่มากครับ
ไม่เลี้ยงค่ะไม่เลี้ยง
ไม่เลี้ยงมันเป็นปลาธรรมชาติครับ ติดเบ็ดตัวเล็กด้วยครับกลัวไม่อยู่ ติดตัวเล็ก เอาเอาลงลงเลยก็ได้ครับคันเอาลง แต่พอดีแล้วเอาอยู่
มันไม่มีที่วางอ่ะจะ
ตัวใหญ่เลยท่าน นี่ฮะ
หมวก
ตัวใหญ่เลยนะครับดุกใหญ่ดุกใหญ่
นี่
ครับ
ของมัน
เอาลงกระชัง
ให้เขาไปทำ เอาไปทำเลยไหมคะ แม่ครัวอยากเอาไปทำเลยไหม
เอาไปใส่
ยังใช่ไหม
กระชังใส่ตรงนี้
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
ใส่กระชังมัน
เผื่อแม่ครัวอยากทำกับข้าว
เอาไว้นั่นเลย เสีย
ได้แล้วเหรอ
เราอยู่น่าจะอยู่นะ ไม่ทันโอ้ยทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่ ตะเพียน
อันนี้ปลาอะไร
ตะเพียนตะเพียนโอ้ยเกี่ยวมาเกี่ยว อ๋อ เดี๋ยวนะ เกี่ยว เกี่ยวขึ้นมา ตะเพียนอันนี้ตะเพียนครับ น่าตัวเกี่ยวกัน ตะเพียนตัวสวยเลยครับใสสวยเลย ตะเพียนตะเพียน ให้ดูใสสวยเลย ได้พอได้พอได้ เพียน สรุปปิดคลิปนะครับได้สามตัวตัวแรกปลาดุก ตัวที่สองปลาดุกตัวใหญ่เลยนะครับ นึกว่าสวายนะครับ พอดีไม่ได้ถ่ายปิดคลิปนะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นปลาตะเพียน ประมาณสามตัวเนาะเดี๋ยวมีโอกาสแวะเวียนไปใหม่ไปเยี่ยมญาติพอดี นะครับก็เลยลองทดลอง ทดลองเหยื่อดูนะครับเหยื่อก็เป็นลำขนมปังทั่วไป นะครับ ก็ ลองดูก็ดีอันนี้เป็นของฝากครับเป็นฝรั่งขี้นกซึ่งหากินยากละ ฝรั่งขี้นกมันจะมีสองไส้ไส้สีขาวไส้สีชมพู เนาะ เจ้าของบ้านฝากมาขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวแวะเวียนไปเยี่ยมใหม่ สำหรับปิดคลิปพอดีรีบไปธุระนะครับเลยไม่ได้อยู่ถึงเย็น ก็เลยไม่ได้ถ่ายปิดคลิปนะครับก็ส่วนผลงานดูจากต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าแวะเวียนมาใหม่แล้วเจอกันใหม่นะคลองหลวงแพ่งนะครับฉะเชิงเทรา สวัสดีครับ